อันดับที่ 10 TTI STI 2011 Combat Master TTI ST 2011 Combat Master หรือ JW3 เป็นปืนพกกึ่งอัตโนมัติที่ได้รับความนิยมและเป็นที่รู้จักในวงกว้าง ปรากฏในภาพยนตร์เรื่อง John Wick Chapter 3 Parabellum ในปี 2019 โดยเป็นอาวุธหลักของ John Wick ซึ่งที่มาของ JW3 นั้น ย่อมาจากชื่อของภาพยนตร์เรื่อง John Wick ในภาคที่ 3 TTI ST 2011 Combat Master ผลิตโดย Trane Tactical Innovation และ STI เป็นปืนพกระบบกึ่งอัตโนมัติ Semi Automatic ใช้กระสุน 9 มิลลิเมตร Ruger หรือ .38 Super ตามรุ่น โดยโครงปืนในรุ่น 2011 เป็นการพัฒนาต่อยอดมาจากรุ่น 1911 รองรับแมกกาซีนความจุ 20 นัด มีโครงสร้างที่ออกแบบมาเพื่อการควบคุมที่แม่นยำและความสมดุล มีลายกันลื่น